ไม่มีเลยลูก เอาทำไมล่ะ ได้ไหมเนี่ย ไอฟิวยังไม่อีกที่เหรอลูก สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีจ้า
มาแล้วหนึ่งคน สวัสดีหนึ่งร้อยสิบสองท่านครับ กำลังกินข้าวเติมพลัง หนูทานข้าวกับอะไรข้าววันนี้
วันนี้ข้าวกะเพราค่ะ
กะเพราอ๋อทานมาจากข้างนอก
ใช่
กินยังครับข้าวไข่เจียวครับ เหนื่อยไหมคะ
วันนี้ยังไม่เหนื่อยแต่ว่าร้อนมากค่ะ
มากินข้าวน้ำกันได้พี่น้องหลังห้านกินข้าวกับลูกๆ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ มีกลุ่มปิด อี พี ที่ยี่สิบ มันก็ตก
มันหัว
บอก
มันใสแบบ
เออ กล้องหัวด่วนเลย คนเบิ่งหัวด่วนเลย มากินข้าวน้ำกันพี่น้องหลังห้าง เท่าไหร่แล้วเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
น้อง น้องแพรวายังไม่มีเพจนะคะเดี๋ยวรออีกสักครู่ อันนี้เพจพี่กาฟิล นอนอิ่มไหมคะ
นอนอิ่มค่ะวันนี้นอนไป สิบเอ็ดชั่วโมงค่ะ นอนแต่ตีสามตีสี่ ตีห้า หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง
วันนี้ไปนอนข้างแม่นม
อันนี้ มานอน
เอานอนข้างวันนี้หนูไปนอนข้างห้องแม่นม
อ๋อ
ห้องแม่นางอยู่ข้างๆห้องแม่นมอาร์ตเนี่ย รู้จักบ่
ว่าจิปลูกมันเกินน้ำกันเนี่ย
หนู หนูไม่นอน ว่า หนูนอนสิบเอ็ด สิบเอ็ดชั่วโมงแล้วไปถึงหอหนูก็เลยไม่ไม่นอน
สวัสดีครับ
เอ้า
ว่าหนูนอนตั้งแต่ตีสามถึง บ่ายสอง
ใครขับรถพ่อเหลิมขับรถเหรอลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ พ่อเหลิมก็ ที่มันถึงบ่ายสองเพราะว่าพ่อเหลิมจอดนอนไปด้วยแล้วได้ ค่อยๆขับ
ดีแล้ว
เป็นแม่นมอาร์ตบ่ผักเป็นแม่นมอาร์ตยิ่งยาวอย่างเดียวเลย
ให้มันถึงแล้วค่อยนอนใช่ไหมคะ
เอาแม่ก็ได้นอนตอนตีสาม กินข้าวกับไข่เจียวครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมเข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ
สวัสดีครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับทุกคน
พอวิทย์ว่าท่านมาอยู่บ่ครับ
แม่ลูก เฮ็ดธุระ นี่นี่มันอากาศร้อน หนึ่งพันสองร้อยท่านแล้ว
สวัสดีครับ
พากับฟิวกินข้าวคาบเดียวพี่น้อง ลูกบ่หิวข้าว ต้องไปที่ได้บังคับอยู่ให้กินข้าวเช้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนูก็กินข้าวเดียว
ฮะ
วันนี้หนูก็กินข้าวเดียวเหมือนกัน
เราต้องกินข้าวเช้าด้วย เราจะได้มีพลัง นะคะ
แคปชั่นเราไม่ได้ไม่ได้ในกูเกิล
บอก แพรวาจ๋ากาฟิวครับ อย่ากินถังขยะเด้อลูก อาจจะใช่จอดรถอยู่ไหนอ่ะ จอดรถไปทางไหน ขายบัตรซอยพอบ่อยไม่แอนด้วยลูก
ไปไหนครับ ไปคลอง
แม่ขนของป่ะ มีอย่างขนบ่ พี่ไม่ได้ล็อกรถไป
แนมเราเห็น
วันนี้มีโชว์ใหม่นะครับผม กลุ่มปิด อี พี ยี่สิบ
ค่ะ
เหมาๆเลยนะครับ
อย่าลืมเข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะวันนี้
มีโชว์ใหม่ของพ่อตั้มสุภชัยแล้วก็ ของพี่ต่ายสุวรรณันท์แล้วก็น้องแพรวานะครับ โชว์ใหม่นะครับ
กับพี่กาฟิลด้วย
ครับ ตอนนี้เวทีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
กำลังติดตั้งเวทีใกล้เสร็จแล้ว
ตอนนี้พี่ๆคอนวอยกำลังเร่งติดตั้งเวทีนะครับ นี่มาตะไกลครับผม มาตามอำเภอ อำเภอหยังก่อน อำเภอ อำเภอพิบูลครับผม อยู่มาตอนนี้อยู่อำเภอกระนวนครับ เวทีเสร็จทันเวลานะครับผม
วันนี้อยู่
สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยท่านครับ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านอะไรนะพี่
บ้านดูนสาด อำเภออำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พ่อบอยแม่แอนกับพี่ฟิวด้วยนะคะ
กินเขากับยังเขาขั้วใจเกินร้อยครับ รอบักลานในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
สวัสดีแม่แม่ทั้งหนึ่งร้อยห้าพัน
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ย
เอาคนอยู่ไรพี่จันผู้ใหญ่
แต่ท่านพ่อมันสิ ลูกหลานแท้กี่แม่ มาเลยเด้นั่น
เนาะ
แม่ว่ากันน้อยตัวสัญญากับแม่แม่แค่น่วมตัว
แม่
อันนี้กับแพ่น่วมตัว
แล้วผู้ขึ้นจังต้องกัน
ผู้นี้กับว่าผู้ใหญ่มีก็คือเจ้าผู้ใหญ่ผู้นี้ก็มีอยู่ตะกี้ แอด แอดธนากร
อยู่บ้านนี่บ่แม่
บอกว่าเด้อแม่อยู่หัวแม่คุณน่ะ
หวยแม่ค่ะ
อุ้ยที่ไหนกินข้าวไป ข้าวไปลูกหลาน
เอาลงไปเอาลงไปพูด
อันนี้ปืนเราตัวนี้
เออ
กำลังสิเต้น
พันเจ็ดบาท ปักหมุดซื้อบัตรด้วยครับ
ไม่สดเลย
คืออย่างของพี่เตายองตัวนี้
มันหยังล่ะลูกหลาน
นี่ลาบอกแม่แม่ไปซื้อบัตรจะถือคู่กินแล้ว
เดี๋ยว
ฟ้าขนาดอยู่วงเดียวกันมาท่านเห็นได้เกียร์นี่คือจะหักแค่ไหน
ไปอยู่ใส่มาตี
อยู่เจ้าปีหรอค่ะอยู่
ใช่ครับ
สองสองคน
ก็ท่านก็ข้อเดือนอยู่แม่
สิบเอ็ด ลูกอยู่ไสเนี่ยลูก
อุ้ยเข็มขัดพ่อ
ลูก ว่าปีพุ่น
นี่ลาอยู่พยัคฆ์
แมนครับ แม่มาจากไสครับ
แต่ละข้าง
ใกล้ๆนี่ค่ะ
ปักหมุด เดี๋ยวนะครับหาก่อน
แม่มาจากกาฬสินธุ์
อยู่แต่ละข้างเหมือน
สารคามทั้งสอง พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่า
ออกฉากหนึ่ง
ตักกัศิลานคร
มันจะเป็นฉากหนึ่งก็ครับมองมองอันนี้กินไปนี่
ยิ้มเลยเหรอ
เอาไปกิน
ใครไปถ่าย
ไปได้
ไปไปทาง
ใครใครไปถ่ายพี่ฟิวตอนนอนหลับ
ย่าแจ็คกี้
อาธนา
ยัง
แม่แม่แจ็คกี้ร้านน้ำแม่ ตลกแม่
ว้าวสามพันเจ็ดแล้วทุกคน
นี่ครับ
ในกลุ่มรอสามพันเจ็ดแล้วเขาเด้อเขาเด้อ
ปาด ผู้ใดบ่เขาพลาดบ่คักเลยครับ
ขอลิงก์ขายบัตรด้วยค่ะ
<laughs> วันนี้มีโชว์ใหม่ด้วยนะคะวันนี้
ใช่ โชว์บอกว่า โชว์สีกาสั่งนาคนะครับผม
กับ
แล้วก็กินเขาใบบักขามเอ้ยกินเขาใบน้ำตาเลยครับ
<laughs> กินเผาใบบักม่วงค่ะ
นี่ยังนี่ครับ โอเน็ต
วางก็ได้
อย่าเฮือเอาไว้ก่อน
อย่าฮือ
อย่าเฮือออกมา
อย่าฮืออย่าฮือ
อันนี้ อันนี้ยังบุนี่
เออจะเอาไว้ก่อนจากเบิ่งเทียเดียว ปักหมุดให้ลูกๆก่อน ซอยพอบ่อยทำมาหากิน เข้าไปรอในกลุ่มแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะ
บ่แมนครับ แม่วาลูนีบ่แมนด้วยแม่
อะไรลูก
พี่เต่ายองส่งชุดมาให้บ่แมนครับ
บอน้องว่ามันเครื่องประดับคือคือ
เครื่องประดับคือครับ
ใส่ละแม่นมทรงลงไปแล้วเห็นบอ ยังไม่ขึ้นเหรอ
บ่มีครับ
ขึ้นไป บ่ขึ้นมันบ่โหลด
ครับ
ซอยกันเสียซอยกันสนับสนุนพี่น้อง
ขับว่าไปรถไอ้ขับนั่นจะเป็นคู่มันค่ะ
โอ้ยพ่อที่ไอ้การ
ให้ไปรอในกลุ่มแล้วนะครับโอเคครับผม ไม่ใช่นนท์ครับ
เนี่ยปักหมุดแล้วดิปักหมุดแล้วนะครับขึ้นยัง ปักหมุดข้อความแล้วนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับพี่พี่แม่แม่จ๋า เอาขายของลูกเราต้อง เราต้องเก่งเราต้องขายของเก่งด้วยนะคะ เราจะได้มีหลายๆอาชีพ อ่ะสมมติสมมติถ้า ถ้าแม่นมเป็นคุณครูแล้วแม่นมให้โจทย์หนูอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ
เป็นเป็นคน เป็นคนขายของต้องทำยังไงคะเรียกคนมาซื้ออ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ให้น้องน้ำมนต์ขายของก่อนก็จะเป็นที่กับพี่เอิ้นนั่นก็เพียว่าลูกหลายคนจำซื้อไม่ได้
น้ำมนต์อยู่ใส่
อ่ะลูกมาใกล้ๆเดี๋ยวเราจะให้โจทย์น้องแพรวา
สวัสดีครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ
ทำยังไงถึงจะขายของดี
จักหวัด ราคาจักหวัด สาม
สามร้อยกว่าบาท จำไม่ได้
สามร้อยห้าสิบเก้า
เหมาเลยมาครับอันนี้อันนี้คือราคาเหมาเนาะครับ
ถ้า ใช่ครับแต่ถ้าซื้อเป็นรอบรอบนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาท
รอบนี้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
เอาใครใครใครจะขายก่อน
พี่ฟิวเลยค่ะหนูยังคิดไม่ออกค่ะ
เอาพี่ฟิวก่อน พี่ฟิวก่อนหนึ่งสองสาม
ครับวันนี้มีกลุ่มปิดนะครับโชว์ใหม่นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างจะมีพี่ๆแอดมินรอตอบซื้อเป็นรอบหนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทด้วยครับผม มีโชว์ใหม่ของพี่ต่ายสุวนันท์พ่อตั้มสุภชัยน้องแพรวานะครับผมแล้วก็โชว์หัวใจเพหาน้องกาฟิลด้วยครับ ฝากเขามาเป็นกำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกคนเลยครับ
โอ้ไม่มีอะไรพูดแล้วค่ะ
อ่ะคิวหนู
<laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ พี่ฟิวพูดไปหมดแล้วค่ะ
แม่ไม่ไม่ลอกการบ้านกับ อ่าแต่ว่า หนึ่ง
ค่ะวันนี้อย่าลืม เข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เอ่อเป็น
ขอบคุณมากฮะ
เป็น เป็นรอบค่ะเป็นรอบ
อีกกี่ที่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกี่บาทนะคะ
สามสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะค่าเหมาก็สามร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะวันนี้มีโชว์ใหม่ของ พี่ต่ายนะคะแล้วก็ แล้วก็โชว์ใหม่ของอีหลาแล้วก็ไอกาฟิลน้ำนะคะ
ฝากวันนี้หรือเปล่า
กาฟิลหล่อจัง สองพันสองร้อยคนขึ้นแล้วค่ะโอ้แต่ว่าอยู่ในนี้มันไม่เห็นเนาะ
รอในกลุ่มแล้วจ้า
เน็ตมันเท่าสาหรือเปล่า
สัญญาณบ่ค่อยมีครับผม
เหมารอแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วอ๋อรอในกลุ่มแล้ว ตอนนี้ในกลุ่มเดี๋ยวแม่จะเช็คให้
บักหลักคือบอกเก่งแท้ เลื่อนไปแล้ว มีหลายคน
แม่นมก็จำชื่อผิดติจ้า
ไม่ <laughs>
ลูกหลายคนแมงกูกาฟิว น้ำมนต์แพรว่า
เอ้ยแม่งโกมาบ่ครับ
มาอยู่ดู
วันนี้พี่แมงโก้
ก็ไปอยู่ฟังได้บุ
รอในกลุ่มแล้วค่ะเห็นแล้วอ๋อ แสดงว่านี่เท่าซา แม่ครูศาสตร์รอในกลุ่มแล้วจ้า
ค่ะ
สวัสดีพ่อลุงไปลูก สวัสดีลุงวิทย์ไปลุงวิทย์มาแล้วนะได้หน่อยถามหาว่าลุงมาไป
อ่านรถบอกบอกเราจะทุกท่านได้เต็มร้อยอยู่
พี่วิทย์
สวัสดีค่ะ
เออพอไว้ที่เรา
มันจะสิเข้ากันกับวัน
กระโปรงเลย
นี่ดิ
เออ
กระโปรงใส่พอดีเลยค่ะ
มันใส่คือสีมันสีหน้า หาหมุกมาใส่ กระโปรงมันสีใหญ่พอดีลูกคือตัวใหญ่แท้
เอาคือคือเราพอดีพอดีที่ใส่อันนี้อันนี้มันเข้าเข้ากัน
บัวมันว่าขาวตัวนี้ตก
แต่ตาฮักตาฮักเนี่ย
มันเป็นขาตา
อันนี้น่ารัก แต่ว่าอันนั้นจะเข้า
เดินเอาไว้ทะลุกรุงเทพ ค่อยบ้านเล็กหน่อยใส่จะถึงนะคะไปตัดสุดผิดใส่แล้วมัน กับอะไรส่วน
พักผ่อนไหม เราพักผ่อนเตรียมตัวไหมลูก
ครับ
เพราะว่าไลฟ์สดนานแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่มีสมาธิ
เราในกลุ่มแล้วค่ะโอเคครับผม ป้าคนเบิงขึ้นเสมอต้นเสมอไป
แม่ซื้อไป <laughs> แม่ให้ทิปแม่ให้ทิป สิบบาทแม่ซื้อไปหนึ่งร้อยสี่สิบ <laughs> ขอบคุณนะครับ เครื่องเพชรชุดสองชุดนี้แม่ เพิ่ง แม่ไม่เคยเอามาให้คนในวงใส่เลยนะ แล้วหรอบอก เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวถ้าจะมา จะซื้อรอบ ลำโพงอยู่ลูก
หนูอยากดู อันนี้เป็นธีม
สวัสดีสวัสดีพ่อโต้เลยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นชุดสีฟ้าน้ำเงิน
ถึงน้ำมนต์ คิดถึงน้ำมนต์อีกคนครับไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากเหี่ยว ไม่ได้อยากให้ลูกพ่อบอยแม่แอน
แนะนำวิธีการเข้ากลุ่มหน่อยลูก
วิธีการเข้ากลุ่มนะครับกดกดรูป มันจะเป็นรูปด้วยครับแล้วก็กดเข้าไปมันจะมีลิงก์สีฟ้ากดเข้าไปมันจะเด้งเข้าแชทจะมีพี่ๆแอดมินรอตอบนะครับผม
แล้วมันจะขึ้นหมายเลขบัญชี
ขึ้นหมายเลขบัญชีถ้าโอนเข้าไปปุ๊บเพิ่นสีดึงเขากลุ่มด้วยครับ
คันเมาส์กับเซียน
คันเมาส์ก็คือทั้งเดือนครับผม
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้าเราเลือกเป็นเฉพาะ อี พี
เฉพาะ อี พี หรือว่าแต่ละรอบนี่ร้อยสามสิบบาทด้วยครับผม
วันนี้มีบอสแคร์ไหม มี
มีครับผม
อันนี้บอสแคร์ตั้งบูธ
ตั้งบูธราคาปกตินะครับ
อันนี้เตรียมฝามาจับเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เราจะ แม่อุ้ยบอกให้นับหนึ่งถึงแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้า
เจ็ด
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เอียงแล้วก็ทำเหมือนเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่า
ใช่
ปึ๊บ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  เราต้องดู
เราต้องยิ้มด้วยนะลูก ยิ้ม
คันนี้คันคันลงก็ยิ้มไปจังซั่นล่ะยิ้มไปเลย
เออ
เฮ็ดบ่เป็นกับบ่นี่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ว่าบ่มีผู้ใดว่ายิ้มไปเลย
เพราะว่าวันนี้วันแรก
คือคันคันเฮาเฮ็ดเป็นแล้ว
เดี๋ยวก็ฝึกไปเรื่อยๆ
คันเฮาเฮ็ดเป็นแล้วคันผู้ใดบ่มาเฮาก็ไปเฮ็ดแทนได้
มันก็จะได้
<laughs> น้องสองคนเป็นเด็กฉลาด เหมาแล้วโอ
มีมัน้นานก็คงไม่ถึงวันนี้
คลิปเมื่อวานว่า มีแต่คนว่าหนูฉลาดที่หนูพูดว่ามีบุญที่ได้มาอยู่กับพ่อบอย
คิดเองหรือว่ามีใครบอกครับ
ก็เป็นหนูคิดเองค่ะก็คือในใจของหนูมาหนูพูดหนูก็พูด
มันอยู่ที่เช็คทราบบ่ครับ
เซ็ก
แต่เขาลองไปเตะ
อันนี้มีปินบ่นี่ครับมีนี่
เมื่อคืนน้องกาฟิวน่ารักมาก
ขอบคุณครับ ครับ
โอ้ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณป้านะลูก
ขอบคุณน้านะครับ
เอ้ยไปอวยรถไปเลย
เจ๊
เบอร์
กูเอาไปไปใส่
เอากับอวยหันหนาออกมาซื่อๆจะออกงานงั้นน่ะ เจ้าจะไปหันดาบออกงาน
เขาจะออกไปตอนไหนครับแล้วก็มาคือก่อนบ่ครับ
เอานี่
บ่เดี๋ยวเขาก็ไปนอนมือเขาก็ไปงาน เอาเอาเพื่อเอายังไปส่ง
เอาแม่อีหลาซื้อมาฝากอีหลาอยู่
ขอบคุณลูก
ค่ะขอบคุณ
รอในกลุ่มแล้วเมากี่
กินข้าวหรือยัง
เมากี่วันคะรอบนี้มีวันที่ห้า
กินแล้วครับ
วันที่สิบแล้วก็ยี่ห้ายี่หกออนทัวร์กทม
เดินไปไกลมากมีระบายสีด้วย
กับฟิวไปเรียนอันนั้นบ่
นี่ยังครับ
อัน
ติดดึง
อันบ้านล่มไหม
โอ้ย
เอาเปล่าบ่เคยเรียนเตี่ย
เล่น
มันเป็นบาวเหรอเนาะ
เอ๊เป็นหนูหนูไม่ชอบเล่นแบบนานๆอย่างเงี้ยมันเหนื่อยหนูก็
นี่นี่
หรอ
หนูก็จะเป็นแบบระบายสีหนูก็อย่างเงี้ย
ระบายสี
หนูก็ ทาไปงั้น
เวลาว่าเรียนเตี่ย
ก็เล่นตั้งแต่น้อยแล้วเรื่องนี้เราบ่เล่นจักเทื่อ
มันเป็นบาวแล้วเพื่อเข้าใจว่าความเป็นบาว
เป็นบ้าวเหรอติเรียกว่าเรียน เอาเตี่ย
หนูเล่น หนูเล่นเหมือนเดิมค่ะเล่นได้ทุกอย่าง
ลูกชายเป็นบ่าวแล้วแม่นมกับบ้านเด็กหน่อยอยู่เนาะ เล่นเขาเรียนแม่นมบ่เคยเรียนจักเที่ย
ที่แม่เดี๋ยวต้องมาสิถึงไอ้ที่เดียว
ครับ
น้องก็อยู่เดี๋ยวนี้มุกเยอะนะ
แคปชั่นบ่ครับแม่
เยอะค่ะ
แคปชั่นจะคิดนี่ยังบ่ออกเอาใน Google เลยแม่
บางบางเทื่อพี่พี่แม่แม่แบบ
เมื่อกี้อะไรนะ
อยากคุยกับน้องกาฟิวเนาะอยากคุยใน
กาแฟไม่ใส่นมยังขมอะไรนี่แหละ
แบบ อยากคุยกับน้องกาฟิวทักมาในเพจบางเทื่อน้องก็ยังบ่ได้ตอบเด้อพี่น้องเด้อหมายความว่า
ตอบบ่เหมือนเด้อครับ
ก็ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ตอนหนูมาถึงหนูหาพี่กาฟิวไม่เจอหนูทักไปหาพี่กาฟิว
ในเพจใช่ไหม
กินเลยแพ่ว่ากินเลย
ใน ในส่วน แต่งตัวยังพี่น้ำมนต์ทักมา
สาวหมอลำ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ถามมันผู้ต่อยตัว เอาเจ้าเป็นผู้เก็บไปไหมพี่วีดเมื่อนั้น เอาเจ้าเป็นผู้เมียนแล้วเมีย
สีกาสั่ง
อยากฟังกาฟิวร้อง
สีกาสั่งหน้ากว่าสั่นลองว่าเป็นครับ
พี่กาฟิวร้อง
ลองได้ตั้งแต่ตอนนั้นแรก
โอ้น่าจ้า
โอ้นาคจ้าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจาก
เอา
ไอ้หลอกก็ได้ตัวนี้
ไป ถึงข้าวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบอง
ไปมัวแล้วไปมัว
กินข้าวยังกินแล้วครับ จังสิแล้วพอปีนกับไปมั่วเลยแล้ว
ไปมัวเลยนะ ทำอะไร
กินเลยมีอย่างไง
อู้หนูหนูอิ่มจนหนูสิหักซูซี่ค่ะ
ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นซูชิแต่มันเป็นอหย่างแน่สะดอก
รู้บ่หนูว่าแต่อีหยังตอนแรก
ร้องเพลงเพราะมาก นอนจะว่าปวดหัวพี่น้อง วันนี้นอนเบิดมือนอนหอข้างๆข้างๆห้องน้องไผว่า
อ้าวเหรอ
หอนอนไอ้นอนหอแม่นมอาดอยู่ห้องข้างๆกัน
เหรอ
อืมเห็นรถแม่แน่นจอดอยู่ทางหน้า
หนูไม่เห็น
มวนอยู่จ้าขอบคุณครับเอ้า
อ้าว ไป อุ้ย ไป ดูพี่น้ำมนต์ดูไลฟ์สด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค เราไลฟ์นานแล้วเดี๋ยวให้ลูกๆได้พักผ่อน
เดี๋ยวไปลบไปพักกันนะครับผม อะไรนี่ เสียงดีเออแม่แม่ประเทศลาว
เมื่อกี้พี่กาฟิวร้องสีกัน
เสียงดีหลายหลาน้อยกาฟิล
<laughs> มอง
ไปก่อนเด้อครับพี่น้องสิไปพักแล้วก็จักหน่อยก็สิ
เขาจะได้ขึ้นไปซ้อม
มีพี่เพิ่นมาแต่งหน้าแล้วก็ขึ้นไปซ้อมขึ้นไป check sound เด้อครับผมบ๊ายบาย
บายจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะครับ